นี่คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ผมถูกจ้างมาครับ ใช่ไหมครับ
คุณจ้างเขามาทำไมอ่ะ
เพราะผมมีความสามารถไงครับ อ๋อ หมอกล้องฝากบอกคุณว่าเขาขอตัวกลับก่อนนะครับ
นี่คุณรู้จักพี่หมอด้วยเหรอ
รู้จักมานานแล้วครับ ผมว่าความคดีฆาตกรรมบ่อยก็เลยได้เจอกันประจำ
แล้ว ทำไมพี่หมอต้องมาที่นี่ด้วยอ่ะ
เขามากับผม
นี่คุณก็รู้จักพี่หมอเหรอ
เดี๋ยวผมอยู่เป็นเพื่อนเขาเอง พวกคุณกลับกันไปได้ละ
เซอร์ไพรส์จริงๆเลย อยู่ดีๆก็มาโดนทิ้งกลางโรงพยาบาลเฉย
ดูคุณธันวาเขาเป็นห่วงเด็กคนนั้นมากเลยนะครับ เขาเป็นอะไรกันล่ะครับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ฉันรู้แค่ว่าเด็กคนนั้นเป็นนักเรียนในคลาสของเขา แต่น่าแปลกมากเลยอะ เพราะฉันไม่เคยเห็นเขาเป็นห่วงใครขนาดนี้มาก่อนเลยอะ ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวครับ คุณจะไปไหนอ่ะ ผมไปส่งได้นะ
ไม่เป็นไรอะ ฉันกลับเองได้
รังเกียจผมเหรอ
ขอโทษนะคุณ ฉันขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ ฉันไม่ค่อยอยากคบหาสมาคมทนายโจรแบบคุณเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าคุณได้รู้จักผมจริงๆเนี่ย ผมไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดหรอกนะครับ มันก็เป็นแค่หน้าที่ของผมอะ
ไม่เป็นไรอ่ะ ฉันว่าฉันรู้จักคุณแค่เนี้ย พอละ
เพราะคดีคุณวิทยาใช่ไหมครับ
ใช่
อาชีพทนายเนี่ย เราไม่รู้หรอกนะครับว่าลูกความเราผิดหรือว่าถูก เราไม่มีอำนาจไปตัดสินอะไรตรงนั้น หน้าที่ของเราคือเชื่อใจลูกความ แล้วก็ช่วยเหลือเขาอย่างสุดความสามารถ หน้าที่ผมก็เป็นแบบนี้แหละครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้ฉันยังไม่เข้าใจแล้วกันนะ แต่ก็ไม่แน่นะ ในอนาคตฉันอาจจะเข้าใจมากขึ้นก็ได้ ขอตัวนะคะ
อยากอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย